เมื่อวานนี้ผมออกไปตลาดนัดมา เจอเด็กผีเนี่ยเพียบเลย ถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นเด็กผี เอ้า ก็เขาใส่เสื้อแมนยูเหมือนผมเนี่ยแหละ เพียบเลย <laughs> สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ หก เดือน เก้า ปี สองห้าหกห้า ขอกอบโกยช่วงเวลาแห่งความสุขสักนิดนึงละกันนะฮะ อย่าเพิ่งหมั่นไส้กันไปเลย ไม่รู้นะครับว่าช่วงเวลาแห่งความระทมและก็ปวดกระบาลเนี่ยจะกลับมาอีกเมื่อไหร่นะ เอาตรงๆนะผมก็ยังไม่ค่อยไว้วางใจกับทีมตัวเองสักเท่าไหร่นัก มันเพิ่งจะเป็นช่วงต้นฤดูกาล ให้กำลังใจทีมไปทีละนัดย้ำอีกครั้ง ก่อนไปรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารในคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็เดินตัวตึงโต้รุ่ง และฝากคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับว่าทุกท่านคิดเห็นประการใดกับข่าวในคลิปนี้ วันนี้ก็จะมีเรื่องของควันหลงนะครับหลังจบเกมบทให้สัมภาษณ์ต่างๆ ประเด็นเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับจากฟาบริซิโอโรมาโน เรื่องราวของมาคัสแรชฟอร์ดช่วงนี้เป็นพระเอกนะก็ต้องให้ airtime เขาหน่อย แล้วก็ท้ายคลิปเป็นตลาดซื้อขายนักเตะ มากันที่ต้นคลิปนะครับ ท่านผู้ชมน่าจะได้เห็นไปแล้วนะครับสำหรับริคาโดกาก้า ตำนานทีมชาติบราซิลเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์นะฮะเมื่อปี สองพันเจ็ด ผีกาก้าในตำนานจำกันได้หรือไม่ กด ยี่สิบสอง มารัวๆริคาโดกาก้านะครับเข้ามาชมเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แล้วก็ เข้าไปเยี่ยมนักเตะแมนยูไนเต็ดแล้วก็อาร์เซนอลด้วยนะ หลังจบเกมการแข่งขันนะครับมีการเปิดเผยภาพก็ไปถ่ายรงถ่ายรูป หลายคนก็สงสัยว่ามาทำอะไร บางคนเนี่ยถึงขั้นชวนนะให้กาก้า มาไหมเอานะมาเป็นผู้ช่วยโค้ชเอริกเทนฮาก เพราะณปัจจุบันนะครับนักเตะทีมชาติบราซิลของแมนยูไนเต็ด เริ่มเยอะแล้ว ซึ่งริคาโดกาก้านะครับโพสต์ ไอ จี Story ว่าห้องเรียนวันนี้ที่แคริงตัน คาดการณ์กันว่ากาก้า กำลังมาเรียนหลักสูตรโค้ช แล้วก็มาศึกษาดูงานที่แมนยูไนเต็ดด้วยแต่ไม่ใช่หมายความว่าเขาอ่ะจะมาเป็นผู้ช่วยโค้ชที่แมนยูนะแต่แค่แบบว่า มาเรียนหลักสูตรโค้ชแล้วก็มาศึกษาวิธีการทำงานนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมไปด้วยนอกจากกาก้าก็มีชูริโอเซซ่านะครับที่ตามข่าวเขาบอกว่า บินมาเรียนแล้วก็ศึกษาดูงานด้วย ข่าวต่อไปนะครับมากันที่บรูโน่แฟร์นันด์ ให้สัมภาษณ์กับทาง เอ็ม ยู ที วี ครับหลังจบเกมบรูโน่กล่าวว่า ในตอนนี้ เราต้องพยายามรักษาโมเมนตัมเอาไว้ เราต้องชนะติดๆกัน ให้กลายเป็นเรื่องปกติไปเลยสี่นัดเนี่ยมันยังไม่พอต้องชนะ ขึ้นไปมากกว่านี้อีกชนะทุกนัดเลยให้เป็นนิสัย เรารู้ดีว่าการลงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ เราต้องชนะ ให้ได้ทุกนัดที่ลงสนาม เรารู้ดีว่าบางครั้งอาจได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ แต่มันก็มีบางครั้งที่ไม่ได้เช่นเดียวกัน แต่ไม่ว่ายังไงซะ เราต้องสู้ ต้องแสดงสปิริต ต้องมีความสามัคคี ต้องมีสิ่งต่างเหล่านี้หากต้องการคว้าสามคะแนนเหนือคู่แข่ง ผมคิดว่าเราทุกคน แสดงให้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วนะ เราพยายามที่จะสู้ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมเรา comeback กลับมาได้สามคะแนน นอกจากนี้นะครับได้กล่าวถึงจังหวะการจ่ายของคริสเตียนอีริกเซน ลูกสามอ่ะที่บรูโน่จ่ายกับอีริกเซนหลุดเดียว ลูกนั้นนะครับบรูโน่แอบบ่นนะฮะแอบแซวอีริกเซนว่าทำไมไม่ยิงไปเลยล่ะตัวเองอ่ะจะได้แอสซิสต์ ก็อีริกเซนไม่ได้ยิงถูกไหม เลือกถวายพานทองฝั่งลูกนิมิตนะฮะให้กับมาคัสแรดฟอร์ดยิงเข้าไปบรูโน่นะครับกล่าวติดตลกว่า มันเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมไปเลยนะ แต่ตรงๆ ผมก็แอบเซ็งเหมือนกันนะนิดนึง ไปบอกคริสเตียนว่าจริงๆแล้วอ่ะ ฉันจ่ายให้นายหลุดไปแบบนี้ นายต้องยิงเองแล้วนะจะได้แอสซิสต์ด้วย แต่จริงๆนะมันเป็นการเล่นที่ดีของคริสเตียนมันไม่ง่ายเลยที่คุณจะส่งบอลให้กับเพื่อนทั้งๆที่คุณน่ะมีโอกาสยิงประตูอยู่หน้าโกโล่งๆแบบนั้น เป็นการเลี้ยงลาที่ยอดเยี่ยมของมาคัสแล้วก็เป็นการส่งบอลที่ดีมากๆของคริสเตียน นักข่าวก็ให้พูดถึงประเด็นนะครับเรื่องของการประเดิมสนามของอันโตนี อันโตนีเป็นคนที่สุดยอดไปเลยนะ มันควรจะเป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์มากๆสำหรับเขา เราทุกคนแฮปปี้กับสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเรื่องของประตูอ่ะ แล้วก็เสียงจากแฟนๆ ที่ทางตัวเขาได้รับในวันนี้ด้วยนะ เขามีเวลาซ้อมกับทีมไม่เยอะเลย แต่เขากลับทำได้ดีมากๆ พวกเราต้องการอะไรจากเขามากกว่านี้ ซึ่งตัวเขาก็รู้ดีเขาต้องแบกรับความกดดันมากมายจากค่าตัวร้อยล้านยูโรนั่นแหละ แต่เรารู้ดีว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาสามารถปรับตัวเข้าหาพรีเมียร์ลีกได้ ผมเชื่อว่าเขาจะดียิ่งกว่านี้อีกแล้วก็ยังได้บอกอีกนะครับว่าจริงๆแล้วว่ากัปตันทีมตัวจริงคือแฮร์รี่แม็กไกวร์ ทุกคนก็ทราบถึงเรื่องนี้ดี แต่ตัวเขานะครับก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะสวมนะครับปลอกแขนกัปตันทีมหรือไม่ก็ตามนะจะได้เป็นกัปตันทีมหรือว่า ไม่ได้เป็นกัปตันทีมเนี่ยก็พร้อมที่จะใส่สุด รวมไปถึงจังหวะการเล่นบอลเสี่ยงๆด้วยเออ ถ้าเกิดเล่นเสี่ยงแล้วทีมได้ผลประโยชน์อะตัวเองก็จะเล่นไปเรื่อยๆ <laughs> เฮ้ยแต่บางครั้งอ่ะก็ต้องแบบเพลาๆบ้างบางทีมึงจ่ายบอลเสี่ยงแล้วแบบโดนโต้กลับมาไงตะหนวดนอกจากนี้นะครับก็พูดถึงประเด็นที่ตัวเองอ่ะถูกคนอื่นวิจารณ์ว่าเป็นคนขี้บ่น สำหรับตัวเขาก็จะทำไปตลอดนะ เขาก็จะบ่นเล็กบ่นน้อยบ่นนั่นบ่นนี่บ่นนู่นไปเรื่อยๆ ส่วนหนึ่งอ่ะเพื่อเป็นการเหมือนกับอารมณ์ เรียกสติเพื่อนๆด้วย ให้กลับมาโฟกัสกับเกม อะไรก็ตามที่มันเป็นประโยชน์สูงสุดของทีมอ่ะ เขาจะพยายามทำนะครับ อันนี้ก็เป็นในมุมมองของเจ้าตัวนะสำหรับบรูโน่แฟร์นันด์นะครับ บ่นนะบ่นได้ แต่ปีที่แล้วเนี่ยเล่นบ่นจนแบบหลุดออกทะเลไปเลยไง กลายเป็นเดอะยัวแฟร์นัน แต่ช่วงนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับบรูโน่นะ มีคริสเตียนอีริกเซน มาแบ่งเบาภาระเรื่องของการออกบอล ดูจะไม่ต้องแบกโลก ดูจะไม่ต้องแบกเรื่องของการสร้างสรรค์ ไว้ที่ตัวเองเหมือนเดิมแล้ว ก็มีอีริกเซนมาช่วยเรื่องของตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ จากการแอสซิสต์ของบรูโน่นะครับที่จ่ายกับมาคาแรชฟอร์ดยิง ทำให้เขามีสถิติ ถ้าเกิดนับตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ที่บรูโน่แฟร์นันด์ลงสนามนะครับเป็นนัดแรก ทำให้ตอนนี้เขากลายเป็นนักเตะที่แอสซิสต์จากจังหวะ open play ได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกด้วยจำนวน ยี่สิบสาม ครั้ง ก็หวังว่าจะดีไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับสำหรับตาหนวด นี่ก็ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งแล้ว ข่าวต่อไปนะครับมากันที่ซามูลลักเฮิร์ตเปิดเผยนะครับว่าเดียโก้ดาโลแท้จริงแล้วอ่ะ นอกจากราเฟลวารานเนี่ย เดียโก้ดาโลนะครับถือเป็นอีกคนหนึ่งที่มีส่วนสำคัญในเรื่องของการออกคำสั่ง เรื่องของการ organize เรื่องของการบอกเพื่อน ช่วยกันเตือนเพื่อน ทำให้แผงเกมรับ ทั้งกองหลังและก็กองกลางเนี่ยรวมกันเป็นเนื้อเดียวนะครับ คือคอยช่วยเหลือกันและกันคอยกระตุ้น คอยออกคำสั่งคอยบอก เดียโก้ดาโลนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่มีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ กับนักเตะหลายๆคนหลายๆกลุ่มในทีม ไม่ใช่เพียงแค่กลุ่มนักเตะโปรตุเกสเท่านั้น สาเหตุนะครับเนื่องมาจากการที่เขาสามารถสื่อสารได้หลายภาษา อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะ มาจากการที่เขาสามารถพูดได้หลายภาษาครับ นอกจากเขาจะพูดภาษาสเปนกับลาเฟวาราแล้วก็ลิซานโดมาติเนส คือวารานเนี่ยพูดสเปนได้ ลิซานโดมาติเนสก็ฟังสำเนียงสเปนได้ เขายังพูดภาษาอังกฤษ กับกลุ่มนักเตะอังกฤษอย่างสกอตแม็กโทมิเน ได้เช่นเดียวกันด้วย แล้วก็พูดภาษาโปรตุเกสกับอันโตนี มันทำให้การพูดคุยกัน ทำให้การเชื่อมกันเนี่ยทุกอย่างมันง่ายขึ้น ทุกคนเปิดใจมากขึ้น เดียโก้ดาโลเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอ่ะเป็นคน friendly พอทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันมีความมั่นใจมากเพิ่มขึ้น มันเข้าที่เข้าทาง ผลงานในช่วงหลังก็เลยดีนั่นเองนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับยืนยัน confirm อีกเสียงหนึ่งว่าเดียโก้ดาโลเนี่ยถือว่าเป็นคนที่สำคัญมากๆนะตอนนี้นะครับในห้องแต่งตัวของแมนยู ดาลอต เดียโก้ดาโลนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้เล่นในทีมของแมนยูไนเต็ดมากมาย รวมไปถึงเอริกเทนฮากก็หลงรักเขาด้วย อีกหนึ่งลูกรักแน่ๆณตอนนี้นะครับ รายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะฮะ ไปเปิดเผยผ่านรายการ The United Stand แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังหารือเกี่ยวกับข้อตกลง เรื่องของสัญญาใหม่ ของเดียโก้ดาโลนะฮะ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าต่อจากนี้ เนื่องจากสัญญาของเขาจะหมดลงแล้วครับในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม เหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวแล้ว ตอนนี้นะครับฟอร์มการเล่นดีขึ้นมามากๆ โอเคจริงอยู่ว่าลูกเปิดเนี่ยอาจจะมีเปิดเสาสี่เสาห้าเสาแปดไปบ้างแต่เรื่องของเกมรับดีขึ้นมาแบบผิดหูผิดตาเลย ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับเปิดเผยอีกว่าเอริกเทนฮาก แท้จริงแล้วครับไม่ได้มีความจริงจัง ในการเซ็นสัญญากับเดฟคืออารมณ์ประมาณได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ในช่วงท้ายตลาดเนื่องจากตัวเลือกหลักของเขาคือเดียโก้ดาโล ต่อไปเป็นเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน รายการ The United Stand จอร์จเมนเดสนะครับใช้เวลาในช่วง สองหรือสาม เดือน ในการพยายามหาสโมสรใหม่ให้กับคริสเตียโนโรนัลโด จนถึงวัน deadline เลยอย่างไรก็ตามไม่มีตัวเลือกไหนนะครับที่เป็นไปได้ ถึงอย่างนั้นนะครับคริสเตียโนโรนัลโด ก็ไม่เคยสร้างปัญหาใดๆให้กับเอริกเทนฮาก และบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ด คืออยากย้ายทีมจริงนะแต่ว่า ไม่ทำตัวให้เป็นปัญหา ผมเห็นเรื่องราวข่าวปลอม fake news มากมายเกี่ยวกับพฤติกรรมที่มันไม่ดีอ่ะของคริสเตียโน ทั้งในการฝึกซ้อมก็คงจะอารมณ์ประมาณว่า โรนัลโดไปยุคนนู้นคนนี้คนนั้นให้ทะเลาะกัน ในการฝึกซ้อมเป็นตัวปัญหาของห้องแต่งตัว รวมไปถึงเรื่องของความเป็นมืออาชีพเมื่อเขาได้ลงสนามวิธีการที่เขาทำงานกับแมนยูไนเต็ดไอ้ข่าวต่างๆที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่แบบจู่โจมโรนัลโดอ่ะ เป็นข่าว fake news นะครับ ข่าวต่อไปนะครับมากันที่ลิซานโดมาติเนสที่หลายๆคนทัก inbox แฟนเพจเข้ามาว่า ให้ไปเช็คหน่อยว่าอาการเป็นยังไงบ้างเจ็บจริงไหมฟอร์มกำลังฮอตเลย เรื่องของฟอร์มการเล่นนี่ผมเห็นด้วยนะ ผมไปเช็คมาจาก full match ย้อนหลังนะครับ ไปแกะเรื่องของรายละเอียดการเล่นที่อาจจะมองข้ามไปแล้วก็วารานเนี่ยโอ้โหโดนความเร็วของกาเบรียลเคซุสแล้วก็ การเคาะบอลต่อบอลของอาร์เซนอลนี่เล่นงานหนักมาก มีเป๋ๆเหมือนกันนะครับสำหรับวารานกลับกลายเป็นลิซานโดมาติเนสเนี่ยแม่งแบก ถามว่าทำไมแบก job หลักของตัวเองเนี่ยก็เป็นการชนกับกาเบรียลเคซุสนี่แหละ คือเคซุสไม่ใช่แค่ป่วนวารานอย่างเดียวนะยังต้องเจอกับลิซ่าซึ่งลิซ่าเนี่ยโอเค รับมือกาเบรียลเคซุสได้ดี อาจจะมีบางจังหวะหลงเหลี่ยมเขาบ้างแต่โดยรวมนะไม่ได้แพ้ขาดขนาดนั้น ต้องไปช่วยมาเลเซียอีกในการรับมือกับบูกาโยซาก้าซึ่งมาเลเซียนี่โดนเผาเละ <laughs> เห็นไหมครับท่านผู้ชม ดวลกับกาเบรียลเกซุส ไปช่วยมาเลเซียนะฮะรับมือกับบูกาโยซาก้ามาเลเซียนี่จะตายอยู่แล้ว ครึ่งหลังเนี่ยเทนฮากต้องส่งเฟสมาช่วยมาเลเซียอีก <laughs> บูกาโยซาก้านี่ปวดมาก นอกจากนี้นะครับ งานอีกอย่างหนึ่งของลิซานโดมาร์ติเนสเขาเป็น stopper ถูกไหมอ่าลิซ่าเนี่ยเป็น stopper ก็ต้อง ออกนะ จากตำแหน่งของตัวเองมาเจอกับมาร์ตินโอเดการ์ดที่เป็นตัวจ่ายบอลของอาร์เซนอล อีก job หนึ่งอ่ะ เห็นไหมครับว่าหน้าที่มึงเยอะมากแถมประตูตีเสมอของอาร์เซนอล ถ้าไปดูไฮไลท์ดีๆนะครับจะสังเกตได้เลยว่าลิซานโดมาร์ติเนสแม่งเกือบบล็อกลูกยิงของบูกโยซาก้าได้แต่บอลมันลอดขาไงก็เลยบล็อกไม่ได้ดังนั้นนะครับลิซานโดมาร์ติเนสถ้าเกิดผมให้คะแนนใหม่ ผมจะไม่ให้แค่แปดนะแต่ผมจะให้ แปดจุดห้า เลย เล่นดีมากนะครับ มากันที่เรื่องของอาการบาดเจ็บ ไปเช็คมาจาก ที วาย ซี Sport นะครับเปิดเผยว่าลิซานโดมาร์ติเนสสบายดี เขาไม่ได้เป็นอะไร ถูกเปลี่ยนตัวนะครับเนื่องมาจาก เป็นการป้องกันไว้ก่อน คือลิซ่าเนี่ยมีอาการตึงที่กล้ามเนื้อ ก็เลยถอดออกเลยนะครับเป็นการป้องกัน ความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอาการบาดเจ็บ ปัจจุบันนะครับไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะเขาสบายดีไม่ได้เป็นอะไรแต่ผมไปเช็คมาจากรูปภาพการฝึกซ้อมล่าสุดที่สโมสรเนี่ยปล่อยออกมา เหมือนกับว่าเขาแบ่งเป็นสองกลุ่มนะกลุ่มนักเตะที่ลงเล่นเต็มเวลา ก็ให้ไปวิ่งยืดเหยียดคลายกล้ามเนื้อไป ส่วนบรรดานักเตะตัวสำรอง หรือไม่ก็คนที่ไม่ได้ลงสนามอ่ะไม่ได้มีส่วนร่วมก็ซ้อมตามปกติไป แต่ลิซานโดมาร์ติเนส ไม่มีรูปเลยนะครับ อาจจะให้พักไปหรือเปล่าวันหนึ่งเต็มๆพอมีอาการตึงเรื่องของกล้ามเนื้อ อีกคนหนึ่งที่ ไม่ได้มีรูปออกมานะครับเมื่อวานนี้ก็คือมาคัสแรชฟอร์ด แรชฟอร์ดต้องรอเช็ค มีอาการที่กล้ามเนื้อ ก่อนถูกเปลี่ยนตัวจากสนามไปเนี่ยผมเห็นจับๆไปที่ hamstring ด้วย ถ้าเกิด ให้ผมเดานะแรชฟอร์ดน่าจะไม่ได้มีส่วนร่วมนะครับกับเกมยูโรปาลีก ก็คือใส่ชื่ออาจจะเดินทางไปด้วยแต่น่าจะไม่ได้ลงสนามนะสำหรับมาคัสแรชฟอร์ด ส่วนอนาคตของด็อกเตอร์นะครับฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่า ตั้งแต่เอริกเทนฮาก เข้ามารับงานคุมทีม เขาต้องการใช้งานด็อกเตอร์มาคัสแรชฟอร์ดมาโดยตลอด ซึ่งเนี่ยมันจะไปตรงกับบทให้สัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากตอนที่แรชฟอร์ดมีข่าวกับปารีสแซงต์แชร์แมง ที่นักข่าวไปถามว่า มาคัสแรชฟอร์ดมีข่าวกับ พี เอส จี ปารีสแซงต์แชร์แมงว่าต้องการได้ตัวเขา คุณมีแผนงานจะใช้เขาอย่างไง เทนฮากก็บอกว่า คุณก็ได้เห็นไปแล้ว ตั้งแต่วันแรกเนี่ย ที่ผมมาทำงานที่นี่ เขามีความสำคัญมากๆ แล้วก็ไม่มีความต้องการอ่ะ จะเสียแรชฟอร์ดไป เขาอยู่ต่อกับแมนยูอย่างแน่นอน ซึ่งนี่โรมาโน่นะครับ ก็ยืนยันว่าเทนฮากตั้งแต่เข้ามาทำทีมเนี่ย เขาต้องการใช้งานแรชฟอร์ดมาโดยตลอด และจะมีการพูดคุยถึงเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ แต่ต้องใช้เวลานะครับสักพัก คือเป็นนักเตะลูกหม้อของสโมสรที่เจ้าของคนข้างในองค์กร บรรดงบรรดาตำนานนะฮะ พยายามเอาใจช่วยมากที่สุด ถามว่าทำไมผมถึงกล้าพูด ท่านผู้ชมลองไปดูคลิปสรุปข่าว ที่ผมพาดหัวว่าเด็กผีต้องฟังอ่ะ ที่มันเป็นคำพูดของเวลูนี่นะครับ ที่มีการเปิดเผยเรื่องราวข้างในองค์กรแมนยู คนหนึ่งที่รูนี่กล่าวถึงคือมาคัสแรชฟอร์ด เขาบอกประมาณว่าเป็นคนที่ข้างในองค์กรแมนยูอ่ะ เป็นคนที่หลายๆคนนะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสโมสรแห่งนี้ อยากเห็น อยากเห็นแรชฟอร์ดอ่ะ ประสบความสำเร็จมากที่สุด อยากเห็นได้ดิบได้ดีอ่ะ แม้กระทั่งการได้ย้ายไปอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อที่จะฟื้นฟู อาชีพนักฟุตบอลของตัวเอง เขาก็อยากเห็น คือมีแต่ความปรารถนาที่ดีอ่ะ ให้กับเด็กคนนี้ รวมไปถึงแฟนบอลท้องถิ่น ก็พยายามเอาใจช่วยแรชฟอร์ด คือแม่งเป็นเด็กเส้นเอาง่ายๆ <laughs> เป็นเด็กเส้นนะ อารมณ์แบบเด็กเส้นน่ะ เดี๋ยวประมาณช่วงตุลาเนี่ย ผมไปดูบอลที่อังกฤษ ผมจะพยายามไปถ่าย footage บรรยากาศต่างๆ ในเมืองไม้ทุกท่านดูแล้วกันนะครับ คือล่าสุดเนี่ย ก็ไปเห็นจิตรกรรมฝาผนังของแรชฟอร์ดเพิ่มมาอีกแล้ว ไอ้อย่างเราอะเราอยู่ที่ประเทศไทย เราอาจจะไม่อินมาก แต่คือมันไม่เหมือนกับแฟนบอลท้องถิ่นที่นู่นไง แล้วใครมาฟังไลฟ์ผมบ่อยๆ เคยมีคนมาถามผมสองสามรอบว่า ทีมชุดปัจจุบันของแมนยูเนี่ย มีใครที่เข้าข่ายเป็นลูกรักของเทนฮากบ้าง คือมันมองออกง่ายมากครับ คุณดูจากบทสัมภาษณ์ พฤติกรรม การแสดงออกทั้งในและก็นอกสนาม ถ้ายังไม่เชื่อผมนะ ถ้ายังไม่เชื่อผมคุณดูไปเรื่อยๆ ดูไปได้เลยครับ ยาวๆ ได้ลงเล่นเรื่อยๆแน่นอน จนกว่าจะเจ็บกันไปข้างนึงหรือไม่ก็เข็นไม่ขึ้นน่ะถึงถูก drop ก็เดี๋ยวต้องมารอดูนะครับว่าเอริกเทนฮากจะสามารถกอบกู้ฟอร์มของดรแรชชี่กลับมาได้จริงอย่างที่เขาเนี่ยคาดหวังหรือไม่ ท่านผู้ชมครับมากันที่ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะนะครับแถมให้ท้ายคลิป ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเปิดเผยเกี่ยวกับอนาคตของจูดเบลลิงแฮม ตลาดซัมเมอร์นี้ไม่ได้ย้าย แต่ซัมเมอร์ปีหน้าเนี่ยไม่แน่ อาจจะเป็นดีลใหญ่ อาจจะเป็นมหากาพย์อีกมหากาพย์หนึ่งก็ว่าได้นะไปรอเอาซัมเมอร์ปีหน้า โรมาโน่นะครับบอกว่าในตอนนี้มีอย่างน้อยๆนะ สี่ถึงห้า สโมสรที่มี potential ศักยภาพมากพอจะสามารถทุ่มเงินในการคว้าตัวจูดเบลลิงแฮม กองกลางดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของบรูเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมได้ ลิเวอร์พูลนะครับเป็นสโมสรที่ค่อนข้างชัดเจนมากที่สุด ว่าอยากได้ตัวน้องจูดมาร่วมทีม เห็นได้จากการประหยัดเงินในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นเพราะว่าแผนงานนะครับในปีหน้าของลิเวอร์พูลเป้าหมายเบอร์หนึ่งนะคือจูดเบลลิงแฮม เช่นเดียวกับเรอัลมาดริด ก็มีการเริ่มวางแผน ในการหาตัวปั้นเกมนะครับแทนที่ของลูก้าโมดริชและโทนี่โครสไว้บ้างแล้ว ซึ่งน้องจูดเบลลิงแฮมนี่แหละที่มาดริด ก็วางแผนนะครับที่จะเสริมทัพนะ ที่จะทุ่มเงินคว้าตัวเข้ามาร่วมทีม นอกจากนี้นะฮะก็มีแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เชลซี เป็นทั้งสองทีมที่โรมาโน่คาดการณ์ว่าน่าจะมีชื่อของจูดเบลลิงแฮมอยู่ในลิสต์รายชื่อ เชลซีจริงๆก็มีข่าวกับเดแคลนไรซ์ด้วย ส่วนทางฝั่งของแมนยูกันบ้าง ชัดเจนนะครับว่าเป็นนักเตะที่อยู่ในลิสต์รายชื่ออันดับต้นๆ ของสโมสรของทางฝ่ายแมวมองมาโดยตลอด แต่ทว่ามันไม่ชัดเจนครับว่าเอริกเทนฮาก สนใจหรือเปล่า สนใจที่จะไปเดินดีลหรือเปล่า เช่นเดียวกับไรด้วย ทั้งจูดเบลลิงแฮมแล้วก็เดแคลนไรซ์ ไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าเอริกเทนฮากอ่ะ อยากได้เองจริงๆหรือไม่ดีลของกองหน้า ก็น่าสนใจนะครับว่าแมนยูไนเต็ดจะเสริมทัพใครเข้ามาร่วมทีมนะ เพราะโรนัลโดเนี่ยถ้าให้ผมเดา อยู่กับทีมต่อก็อย่างมากสุดปีนี้ปีสุดท้ายแล้ว มาซิยาวนี่ก็ยังเข้าโรงพยาบาลอยู่เลยไม่มีความสม่ำเสมอเอาแน่เอานอนไม่ได้แรชฟอร์ดนี่ก็เป็นปีกไม่ใช่กองหน้า ดังนั้นนะครับ ดีลกองหน้าเนี่ยก็ต้องหาเช่นเดียวกัน ค่อยว่ากันต่อในอนาคตนะครับถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะฮะแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายจุ๊บๆ